การที่ทางประเทศไทยเราได้มีการเสนอตัวที่จะไปทำการประมูลหรือทำการบิดเพื่อให้ได้มาซึ่งการจัดเอ็กซ์โปในจังหวัดภูเก็ตก็เป็นที่มาที่ไปจากการประชุมครม.สัญจรเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ทางโรงพยาบาลวชิระก็ได้มีเลสประเด็นขึ้นมาว่ามีพื้นที่ของโรงพยาบาลวชิระอยู่ประมาณ 141 ไร่ที่ตำบลไม้ขาวที่ภูเก็ตอยากจะสร้างเป็นโรงพยาบาลศูนย์เพื่อให้ดูแลสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดอันดามัน
คือภูเก็ตเนี่ยนะครับ เรามีแนวคิดในการที่จะเป็น Wellness Center รวมทั้งเป็น Medical Hub ตรงนี้ก็คือว่าเราเนี่ยมีการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนมาอยู่ในช่วงหนึ่ง แต่ว่าในการที่จะเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนธรรมดาเนี่ยให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งถ้าว่ากันจริงๆแล้วตัวธีมของงานเนี่ยก็คือตัวยุทธศาสตร์ทิศทางเป้าหมายการพัฒนาของจังหวัดภูเก็ตของเรา โครงการนี้เหมือนกับเป็นเหมือนเรือโยง ที่จะลากการพัฒนาในทุกๆด้านไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเร็วขึ้นกว่าเดิม
ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและที่สำคัญที่สุด ในฝั่งอันดามันเรายังไม่มีโรงพยาบาลศูนย์ที่ครบวงจร สุดท้ายแล้วทางรัฐบาลโดยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เห็นด้วยกับโครงการที่เราจะนำขึ้นมาเป็นโครงการนำร่อง เพื่อจัดเอ็กซ์โปในปี 2028 ให้ได้ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเราน่าจะมีคนเข้ามาเยี่ยมชม หรือนักท่องเที่ยวเข้ามาดูงานไม่น้อยกว่า 4,900,000 คน น่าจะมีรายได้ประมาณ 49,000 ล้านบาท และมีอัตราการจ้างงานเนี่ยประมาณ 113,000 คนโดยประมาณนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ต และเป็นการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยได้
ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่จะมีคนที่เข้ามาร่วมจากต่างชาติเนี่ยทั้งทั่วโลกนะครับในการที่จะมาเปิดเป็นบูธนิทรรศการนะครับโชว์ศักยภาพตามธีมที่กำหนดนะครับซึ่งงาน Specialized Expo ก็เป็นงานหนึ่ง ซึ่งถือเป็นเป้าหมายนะครับของประเทศไทยนะครับในการที่จะดึงงานนี้เข้ามาร่วมกัน เสนอตัวเป็นเจ้าภาพที่จะดึงงาน Specialized Expo มาที่จังหวัดภูเก็ตในปี 2028 นะครับ